วันนี้อยู่กับคอนเทนต์ทำนายนิสัยคนดังจากวันเดือนปีเกิดถึงคิวของคนที่เกิดวันที่ ต้องบอกว่าคนคนนี้เป็นคนที่มีความมุ่งมั่นทะเยอทะยานนะครับใจร้อนไฟแรงเป็นคนที่อยากประสบความสำเร็จสูงมากแล้วก็เป็นคนที่มีความเป็นผู้นำสูงเป็นคนที่มีไฟในการทำอะไรต่างๆเขาเรียก energy ล้นเหลือนะครับ energy ในการทำอะไรต่างๆล้นเหลือคือคนคนนี้จะมีคนรักเยอะมีคนชอบเยอะด้วยความที่เกิดวันที่ยี่สิบเก้านะเหมือนเขามีณเมตตาอยู่บริเวณหน้าตัวเองก็จะเป็นคนแบบถ้าไม่ใช่คนจิ้มลิ้มก็คือเป็นคนที่มีแบบหน้าตาน่ารักอะใครๆก็อยากเข้าหาใครๆก็อยากจะมาพูดคุยด้วยแล้วก็เป็นคนที่มีการสื่อสารคนคนนี้จะเป็นคนที่สื่อสารดีเป็นคนที่ชอบความชัดเจนเวลาตัวเองเข้าใจแบบไหนก็อยากจะให้คนอื่นเข้าใจแบบนั้น เป็นการสื่อสารการสื่อสารทางคำพูดก็ดีการสื่อสารทางการแสดงก็ดีอะไรก็แล้วแต่แต่ข้อเสียนิดนึงนะคนคนนี้จะเป็นคนที่เชื่อคนง่ายเป็นคนที่ค่อนข้างหูเบาไว้ใจคนง่ายเชื่อคนง่ายใครพูดอะไรมาเชื่อเลยโดยพอประกอบกับวันเดือนปีเกิดปุ๊บเขาจะเป็นผู้นำที่แบบใครพูดอะไรไปเขาก็พร้อมที่จะแบบ อยากช่วยอ่ะคือช่วยไม่ไหวแบบตัวเองจะแย่อยู่แล้วคือก็ต้องพยายามหาทางช่วยไม่ทางใดก็ทางหนึ่งแต่ผมจะบอกเลยนะว่าคนคนนี้ยิ่งเขาช่วยเหลือคนเยอะเท่าไหร่อ่ะมันจะกลายเป็นแบบกำไรให้เขามันจะเหมือนกลายเป็นโชคให้กับเขาที่ว่าในอนาคตเขาจะยิ่งโชคดีขึ้นทวีคูณทวีทวีคูณ ตอนนี้ผมรู้สึกตื่นเต้นนะ <laughs> ผมอยากรู้ว่าเบื้องหลังวันเดือนปีเกิดเนี้ยจะเป็นคนดังคนไหน judebellingham นะครับก็ถามจริงก็คือผมก็ไม่ใช่ เอฟ ซี วงการ soccer สักเท่าไหร่นะแต่ก็รู้ว่าอย่างที่บอกไปคน ที่เกิดวันนี้วันเดียวกับ judebellingham เนี่ยหรือคนที่มีเพื่อนเกิดวันวันเดียวกับ judebellingham เนี่ยมีนิสัยตามนี้หรือไม่นะครับหรือว่ามีนิสัยคลับคล้ายคลับคาไหมใช่หรือไม่ใช่ยังไงก็สามารถคอมเมนต์บอกกันมาได้และฝากไว้สำหรับ เอฟ ซี judebellingham ด้วยสิ่งที่ผมพูดไปตรงหรือไม่ตรงใช่หรือไม่ใช่กับนิสัยของ judebellingham คอมเมนต์บอกด้านล่างได้นะครับขอบคุณสำหรับการรับชมและติดตามคิดเห็นยังไงกันบ้างกับคอนเทนต์นี้พิมพ์คอมเมนต์มาบอกกันได้เลยนะครับและที่สำคัญอย่าลืมกด subscribe เป็นกำลังใจให้เราหรือถ้าเห็นคอนเทนต์นี้มีประโยชน์จะแชร์ไปให้เพื่อนๆได้รับชมก็ขอบคุณเป็นอย่างยิ่งครับก่อนจากกันท่านสามารถชมคอนเทนต์เก่าๆของเราได้ที่ปุ่มนี้เลยนะครับ